สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับยีนตามเคยนะคะ กับแนวทางนะคะพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนานะคะ วันนี้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ก็จะมาลงสูตรวัดใจให้นะคะ วัดใจไปเลยเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง เม็ดเดียวเนาะเม็ดเดียวหายากมาก เม็ดเดียว เม็ดเดียวเจาะยากสุดๆ เอาวัดใจไปก่อนนะคะ ยังมีตัวเด่นตัว ตัวเด่นสองตัวเนาะพอได้ พอได้กันพอได้ลองกันบ้างเนาะแต่ก็ไม่ได้เจาะให้เยอะนะคะ ให้สิบคู่นะคะ ก็ไม่ได้ให้มากมายเนาะสิบคู่ สิบคู่นี่ก็สามารถที่จะเอาทุกตัวได้เลยนะคะ แต่ทุกอย่างก็ต้องไปกลับเนาะสิบคู่นะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดวันที่สิบห้านะคะ หนึ่งเจ็ดตรงๆนะคะสองตัวบนเนาะ สองตัวล่างก็ศูนย์เก้าเนาะ แต่ที่ยินติ๊กติ๊กไม่โดนนะคะ แต่ยินเจาะให้โดนนะคะ เพราะว่าเจาะเข้านะคะ เพราะว่าแค่สิบคู่นะคะ ไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะ ถ้าสำหรับยีนเนาะที่จริงอ่ะยีน ตัวยีนเอง ถ้าเป็นยีนยีนจะไม่เลือกค่ะ ยีนจะยกหมดเลยสำหรับยีนเองนะคะ แต่อันนี้ยีนแค่ติ๊กตัวที่ว่าเออเน้นๆที่ยีนชอบเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องว่าต้องเลือกเอาที่ตัวที่ยีนติ๊ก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 นะคะ เพราะว่าบางทียีนก็อาจจะยีนไม่รู้หรอกว่าตัวไหนจะมาเนาะ ยีนก็ติ๊กไปตามที่ยีนเออว่า ถูกตาถูกใจยีนเนาะอะไรประมาณนี้ แต่ที่ยีนเจาะให้นี่ก็คือยีนไม่รู้หรอกว่าตัวไหนจะมา เป๊ะๆหรือไม่เป๊ะเนาะ ก็พิจารณากันดูด้วยนะคะ ทุกอย่างก็ต้องไปกลับนะคะ ตัวเลขก็อาจจะไม่มาตรงแบบ แบบนี้ไปเสมอหรอกเนาะบางทีก็ไปตัวกลับก็มีนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ยีนไม่สามารถที่จะรู้ได้เหมือนกันเนาะพี่น้อง ก็พิจารณากันดูนะคะ กับลาวพัฒนานะคะ วันนี้ก็จะมา สายๆหน่อยเนาะเพราะว่า ยีนก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะแต่ยีนก็ยังหาเวลามาลงให้อยู่นะคะ พอได้ รับชมรับฟังพอได้ลุ้นไปด้วยกันเนาะ นิดๆหน่อยๆ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวอาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาตามต่อสูตรวัดใจนะคะลาวพัฒนานะคะงวดวันที่สิบแปดเนาะ ยินไม่ได้ลงให้ก่อนนะคะวันยินลงให้วันที่สิบแปดเลยเพราะว่า ยินก็ ลงฮานอยให้ทุกวันเนาะฮานอยฮานอยก็ทิ้งไม่ได้นะคะฮานอย ก็เอามาลงให้รับชมรับฟังกัน นิดๆหน่อยๆเนาะลาวสตาร์ก็มีนะคะลาวลาวพัฒนาก็มีนะคะพอได้ลุ้นเนาะ ตามต่อวันที่สิบแปดนะคะ สิบแปดเดือนสองหกสี่นะคะ กระดาษยีนไปไหนเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องหาอะไรรองก่อนเนาะเพราะว่า หมึกมันซึมลงไปข้างล่างค่ะ มันจะเลอะ แนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะวันนี้ สูตรวัดใจจ้า วัดใจที่ไม่เหมือนใครนะสูตรยีน สำหรับตัวเด่นนะคะสำหรับสูตร สูตรวัดใจยีนก็มีตัวเด่นยีนจะมีให้สองสองตัวนะคะ คือเจาะ เจาะอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็สำหรับ สายวิ่งสายลูดเนาะตัวเด่น ตัวเด่นก็จะมีห้านะคะ กับเจ็ดนะคะสองตัวนะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะ สำหรับเด่นห้าเนาะยีนยีนก็ ยีนเคยให้แบบไหนยีนก็ให้แบบนั้นเนาะ ยีนก็ไม่อาจรู้ได้ว่าตัวไหนจะมาเนาะไม่รู้จะเน้นให้ตัวไหน ก็ เอาที่ชอบแล้วกันเนาะพี่น้อง ใครชอบตัวไหนก็วิ่งตัวนั้นรูดตัวนั้นเนาะ ยีน ยีนเน้นไม่ได้ เพราะยีนเองก็ไม่รู้ว่าตัวไหนตัวเน้นๆเนาะ เคยให้แบบไหนยีนก็ให้แบบนั้นนะคะเพราะว่ายีนก็จะเจาะให้เท่าเดิมนะคะ สำหรับเด่นห้า เด่นห้านะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เด่นห้าก็จะมีห้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าสองนะคะ ยีนนี่ก็ บางทีก็กระโดดเนาะพี่น้อง เมื่อวานลาวสตาร์ก็กระโดดไป หกสี่แล้วก็ หกหกสี่แล้วก็หกเจ็ดเนาะหกห้าหกเจ็ด หกหกไปไหนไม่รู้ ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสองนะคะ แล้วก็ ห้าห้านะคะ ก็ ห้า เจ็ดนะคะ แล้วก็ห้าเก้า ยินเจาะให้ห้าคู่นะคะ ถ้าท่านไหนชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะหรือไม่ก็จดใส่กระดาษไว้เนาะถ้าท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ดีไม่ดียีนก็อาจจะกระโดดอีกก็ไม่รู้เนาะยีนก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมาตัวไหนไม่มาเนาะคือเจาะให้แบบ เจาะเน้นๆไปเลยสำหรับเด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดก็จะมี เจ็ด หนึ่งเจ็ดก็มาแล้วเนาะเอารอบนี้เอาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแล้วก็ เจ็ดสี่นะคะแล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดห้าแล้วก็ เจ็ด แปดนะคะ แล้วก็เจ็ดเก้าจ้า ทั้งหมดสิบคู่นะคะ เดี๋ยวยีนจะติ๊กตัวที่ชอบชอบนะคะ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆก็เลือกหมดนะคะยีน มาหนึ่งเจ็ดมาหนึ่งเจ็ด จะมาอีกไหม เจ็ดหนึ่งไม่ไม่แน่นะคะ นี่อาจจะมากลับกันก็ได้หรือไม่ก็ ห้าห้านะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่นะคะที่ยังไม่ได้ติดตาม สำหรับเพื่อนเก่า เอฟ ซี เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าสวัสดีค่ะ